ดีเจนางฟ้านะคะจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะต้องมาอัปเดตกันหน่อยกับกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กประจำปี 2025 จากการโหวตนะคะ ในส่วนของ Application ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็การโหวตศิลปินที่คุณชื่นชอบผ่านทาง SMS 4221945 ซึ่งเราจะนับผลโหวตจากทาง SMS เป็น 20% ของการโหวตด้วยการพิมพ์ L แล้วก็ตามด้วยหมายเลขของศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ คุณผู้ชมค่ะเรามาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่า เพราะว่าศิลปินในดวงใจแต่ละคนคุณต้อง speed นะคะ เพราะอย่างนี้เลยอะ เบียดขึ้นเบียดเบียดสูสีเบียดขึ้นเบียดเบียดสูสี ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้อันดับที่ 1 หรือว่าขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กปี 2025 ได้แบบสูสีเลยทีเดียว สัปดาห์นี้ค่ะ เรามาอัปเดตผลคะแนนกันนิดนึงดีกว่า ว่าใครเป็นอย่างไรบ้าง อันดับที่ 5 ตอนนี้นะคะ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิกค่ะ คะแนนอยู่ที่ 3.95% นะคะ และอันดับที่ 4 นันอนันต์ค่ะ ผลโหวตอยู่ที่ 9.06% ค่ะ อันดับที่ 3 กับน้องลีโออาทิตย์ผลโหวตอยู่ที่ 18.12% ค่ะ อันดับที่ 2 ไรอันกาดบัณฑิต ผลคะแนนโหวตอยู่ที่ 23.55% นะคะ และอันดับที่ 1 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ที่ 33.11% ป๊าดการแข่งขันเข้มข้นจริงๆนะคะ รักชื่นชอบศิลปินใครในดวงใจ คุณต้องรีบ speed แล้วกับกิจกรรมละลายแต้ม แล้วก็รวมไปถึงผ่านทาง SMS กับการโหวตศิลปินที่คุณชื่นชอบ ซึ่งเราจะนับคะแนนจาก SMS ที่คุณร่วมโหวตมา 20%แล้วนำไปคิดรวมกัน อย่าลืมนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคือเยอะมาก ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนี่บอกเลยคุณจะต้องพลาดกิจกรรมแบบแน่นๆตลอดปีนี้แน่นอน อย่าลืมไปโหวตกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลด Application ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยเพื่อที่เราจะร่วมกิจกรรมกันแบบนอกเหนือจากนี้อีกมากมาย แต่ที่แน่ๆตอนนี้ละลายแต้มกันให้สนุกสุดๆกันไปเลย อย่าพลาดนะคะ ทุกวินาทีสำคัญกับศิลปินในดวงใจของคุณแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ ในแต่ละสัปดาห์ว่าใครเป็นอย่างไรบ้างที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ